อาวุโสสุด
เอาน้ำ
เอา
ลุงแล้วห้าสิบเลย
ไม่ เยี่ยมเยี่ยมจับเลยเยี่ยมเปิด
เยี่ยมเป็นประธานเยี่ยมเป็นเจ้าของเงื่อนไหม
เออ
เนี่ยว่า
เออทายปะ
โอ้
หมดแล้วใช่ไหม
เอ้ยตัวไทยเองเลยตัวไทยเองเลยตัวเซลฟี่
เออให้ให้
เป็นสิได้ของข่อย
ตัวเซลฟี่
บ่บ่บ่
วะเนาะ
เอาเลยเอาเลยเยี่ยม
กล้องไว้ก็ได้ ตั้งกล้องไว้ก็ได้
ยูทูบเบอร์เยี่ยม
เดี๋ยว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 ม้วนก่อนม้วนก่อน
ยกสุดโอ้โหอ่าอีหยังนี่เราข่าวบ่ให้เบียร์เนี่ย
โอ้ หัวหน้า
เอาเร็วเร็วเร็ว
เจ้า
พี่กาแฟเนี่ย
ไอ้เชี่ยงไอ้เชี่ยงไอ้เชี่ยง
เอาละค่ะนะคะ
โอเคโอเค
หัวหน้าเสียงหัวหน้าเสียง
ไอ้เชี่ยงจะโบกก่อน
กระดาษโคตรอ่อนอะ
มันเป่าบ่ได้ดอก
กระดาษเดียวได้แบบกินมารู้ชื่อเลย
เออกระดาษโคตรอ่อนอะ
หัวหน้าเสียงหัวหน้าเสียง หัวหน้าเสียงหัวหน้าเสียง
เอาเร็วเร็วเร็วเยี่ยมมา
โกโกโกตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
จับไปจับไป
เอาเร็วมันจะ
มึงเสียจับได้คือเยี่ยมคือลีลาแท้ลีลา
มันติดเที่ยงขึ้นแล้ว
เอาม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 าเร็วเอาเร็วเร็ว
แท้โอ้ยกูสิจับได้เยี่ยม
โอ้ยข่อยได้ของหัวหน้าเสียงโมอีดีนี่
เอาเร็วเร็วเร็ว
ก็นี่นี่หัวหน้าเสียงอีหลี
เฮ้ย
หัวหน้าเสียง
เอ้า
มอบค่ะมอบมอบถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปได้ของเจ้าอีหลีเอาเอาโทรศัพท์มาไหม
นี่นี่นี่
ไปได้ไปได้ของเขามาเนี่ยไปได้ของเจ้า
หาถ่ายวิดีโอเลย
มันคืออะไรอ่ะ
มอบค่ะมอบมอบมอบ
ฮะ
ไม่รู้ผมว่าเหรียญโบราณ
ของดีของดี
ของ
ฮะ
เอาจับ
ดีของ
มอบเลยมอบเลย
รับรับ
เดี๋ยวนะเปิดไฟก่อน
ฝากถ่ายรูปหนะครับ มีมีใครว่างไหม
โอ้ยมีเปิดไฟด้วย
มีใครว่างไหม
เดี๋ยวผมพี่มาพี่น้ำพี่
เนี่ย
เออจัดฉากให้หน่อยกู
ฝากถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอ้เดี๋ยวหัวหน้าเสียงอีหลีวะ
เอากล่องงามๆใส่เนี่ยโอ้
เออก็เอากล้องไปดิกล้องไปว่ามันจับอยู่บ้านเหนือมันนี่มันนะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ นี่ถ่ายวิดีโอ
เอาหนึ่ง
เออเอา
หนึ่งสองมองกล้องนี้ค่ะมองกล้องนี้
สองสาม หนึ่งสองสามอีก
อุ้ย
นั่น
หอม
อีกลูก
เอานะ
แก้มกัน
อีกลูกหนึ่งสองสาม
เออ พี่น้องครับพี่น้อง
เอ
action
อ
เออ
เออของดีแล้วว่ะเนี่ย
แต่ยังได้ยัง
นี่แล้วหูย
อุ้ย ของแท้
เงินพร้อมวะ
อุ้ย
เงินโบราณแหม่
เอาค่ะ
เงินหมากคอ
เออเงินโบราณว่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
มา
เออนี่เนี่ย
พี่เนยเอา
เจ้าเลี้ยงควายเบา
พี่เนย
เออโอ้
ได้ถอ
ได้อะไร
เร็ว
โห
ดีละดีละ
ได้อะไร
ได้ของใช้
อะไรล่ะ
อันไหน
ได้ยังก็เอาถอดนั่นอยู่ในร่างนั่น
ใส่
อันไหน อันไหน
ถั่วยังม้วนล่างเหรอเอาเจ้าไป
นี่บ่
ถั่วท่านหลัง
ล่างเด้อนี่
อันไหน อันนี้เหลืออันนี้
นี่ถั่วท่านหลังเอาไปล้างน้ำเสีย
โอ้ย ห้าหมื่น
ถั่วไปล้างเอาไปล้างน้ำ
ได้มอบมอบถ่ายมอบ
ฮะ
ห้าหมื่น
ถั่วท่านได้ล้างเอาไปล้างน้ำ
โดนช่วยมันล่างบ่เอาไปล่างเอาบ่ของใส่บ่
ของใส่ถั่ว
ถ่ายมอบเลยถ่ายมอบถ่ายมอบ
ถั่วมาท่านได้ล้างถั่วมาท่านได้ล้างเอาไปล้างแล้วเสี่ยง
เออไปล่างเอาไปล่างเอา
เดี๋ยวค่อยแกะ
มอบก่อนมอบก่อน
นี่นี่ อาจารย์มันมีสไลด์อยู่บ่
โอ้ โอ้
อาจารย์มันมีสไลด์อยู่บ่
ตัวก็ถือกละ
แม่นบอกด้วยมันล่าง
ถือกละ
เนี่ยมันสวยเพราะหลังอีหลีเด้อ
ถวยมันล่างที่
เฮ้ยจับ
นะคะมอบค่ะมอบมอบมอบ
จับต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะพี่
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
หนึ
อืม่
เ
ง
เอาไหม
ออ
ถั่วด้านล่างนะ
ใส่ครบปะนี่
ถวย
หน
อะไรเขาสัก
มันล่าง
หนึ่งสอง
ึ่งสองสาม
เออ
สามกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
กล้องตรงนี้หนึ่ง
อันนี้วิดีโอหน่อยนี่ดู
เออเออเจ๊
สองสาม
ไม่ต้องหันมากล้องผมก็ได้เจ๊มันไม่เห็นได้เลย
โอเค เรียบร้อยครับ
ทำไมต้อง
มันเบลอร์
น่าจะมีรูปพี่เนยสักอันหนึ่งพี่เนยจับยัง
เซนเซอร์กลัวกล้องกู
เร็วเร็วเร็วเขาปีใหม่เหรอต้น
ไอ้จีนิมจีนิมลุกลุกลุก
เอายังไม่ถึง
ห่างสิบหกแล้ว
นิ่ม
น้ำ
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
รู้หมายว่าไดเลย
ได้แล้วหมดแล้ว
เอาทำไม เอาไม่ได้กล่องใหญ่เหรอ
วันนี้
ของผมเจ๊
เก็บดีๆได้เฮียเสียด้วยล่ะนะ
อ้าว กล้องกล้องนี้ครับกล้องนี้
ไปเสี่ยงมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไปตั้งห้านตั้งไฟก่อน
อีกรูปครับอีกรูป
เอาไฟแช็กไง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยหยุดมีอยู่มีอยู่มีอยู่
โอ้บริสูบยามาหัวหน้าบ่มีมั้ย
อะไรอ่ะ
มาไปแกะมาแกะ
เออเออ
เร็ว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 ตั้งห้านบังไฟ
พี่ปืน
เออมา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 
โอ้ย
แกเลยแกเลยนะ
เอี้ยวนะเฟียมอนเขียนบ่
เร็วเร็วเร็วรีบแกะรีบแกะเร็ว
เฟรมผ้าใบยังไม่ไม่ได้บ้าน
โอเคโอเค
เออ
มอบก่อนมอบก่อนมอบก่อน
เออจะจีไทยเลย
โอ้ไอ้บางลั่นก็มา
กล้องนี้ฮะหนึ่งก็ชิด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 อยู่นะ
บ างลั่น
หนึ่ง
บางลั่นบางลั่นหมดอ่ะ
สองสามอีกรูปฮะ
มองแล้วต้องให้อาเยี่ยม
หนึ่งสองสาม
ว่าว่าอายุสิจับได้นะ
อาเยี่ยมมาก ตัวมันเป็นตัวสีใสอะไรเลย
ไปเร็ว
บางลั่นบ่
จับได้เรียกบางรันมาใส่
เออเออเออ
เอาไปเปิด
ใครนอ
ไทย
ฝ่ายกิ้วเนี่ยวะ
ไทย
อยู่อยู่อยู่
ปูนิ่ม
คุณ
เออวันนี้วันนี้
มอบครับมอบมอบ
พี่น้ำนี่แกะแล้วแล้วเที่ยงคืนแล้ว
ไอ้จีนี่มามาดิจีนี่มันอยู่อยู่อยู่ตรงเปรจับปืนเจ้าได้
ไปเร็วๆรีบแกะรีบแกะรีบแกะ
มีอะไรไหมเนี่ย
หมาดิ
แกะได้ไหม
ไม่รู้
จับปืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าได้หมาตัวหนึ่งดิ
แมนโมแมน
ในหมาดิ
จับได้
รีบออกไปจุดไม่ใช่อะไรมันเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่กองใหญ่ได้ปะ
เอาใช่เหรอพูดเหรอ
มันเที่ยง
โอ้
พูดจริงเหรอ
อ้าว
ไปเร็วไปเร็วจุดเร็วเที่ยงคืนแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวไปจุดก่อนอะไรเดี๋ยวค่อยมาจับ
อืม จีนิ่มจีนิ่มเอาเอาเอา
ไปจุดกันไปจุดกัน
พูดจริงเหรอ
เออ ใช่จีนิ่ม
เดี๋ยว
ดวงมันมาอย่างนั้นว่ะจีนิ่ม
อีกสองนาทีเองพี่น้ำ
ได้พูดเหรอพูดจริงเหรอ
โอ้จริงแกเลยแกเลยนะ
เฮ้ยถ้าพูดจุด
พี่ดามพี่ดาม
พี่ดามอบก่อนพี่ดามไปมอบก่อน
เอาพี่ดามพี่ดามเอา
เร็วเร็วอุ้ยอุ้ยพูดจริงอ่ะ
มา
โอ้โว้ยโว้ยโว้ย
หนึ่งสองสามอุ้ยติดของแม่หนึ่งสอง
จุดไม่เป็น
จุดตรงนี้ไม่ได้
สามหนึ่ง
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สวยสวยสวยโอ้มาแล้ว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 
มันต้องตั้งไว้ มันต้องตั้งแบบนี้
โอ้ยของ
มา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 
ต้องตั้งไว้
เฮ้ยลุงลุงลุงไปดิลุงโอ้ลุงยังไม่จุดว่ะ
ไปดูไปดูดู
ไปเลยเลยเลย
ไปยังไปยัง
ไปไป
ท้ายท้ายท้าย
ถ่ายถ่ายมอบมอบมอบ
อืม
จุดปะเนี่ยจุดปะเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ้าว
โกงดังกูโก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับเฮ้ย
ของไม่เยี่ยมยังไม่ออก
อืม
ผมจะเอาอะไรผมมาของผมอะ
นี่มีสองอันเนี่ย
ของเยี่ยมยังไม่ออก
ดังกูโกไม่ต้องเสือบหรอกโก
ไปอ่ะแซวดีๆลุงได้เลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ยมึงอยากได้กับกูดิ
เยี่ยมคืออะไรวะเยี่ยม
ฮะ
เฮ้ยมีไฟเว้ย
ผมไม่รู้ไอ้น้ำซื้อมาให้ไอ้ยที่ช็อตยุงแน่เลย
กระดาษไม่ปาก
เฮ้ยมีไฟ
ไอ้ยมึงได้แบดมินตันวะกูมึงได้แบดมินตันวะ
เฮ้ย
มึงได้ของกู
โกโกโกอี
ลุงลุงลุง
ของตัวเองอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ลุงลุงฟังฟังนะ
ไม่มีอีกสองอันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียกี่มึงกี่มึง
ไม่ใช่
เปียไก่คิว
เอาพี่จับให้ด้วย
นี่บอกของกูนี่บอก
เอาพี่จับให้
เออไอ้จับ
ถ่ายรูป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 
โอ้ยโอ้ย
น้ำคืออะไรอ่ะคืออะไร อันนี้กับอันนั้นอันไหนน่ารักกว่า
โอเคโอเค
ครับ
ขจับขจับไม่เจอเลย
ไม่
ฉันจืดฉันจืด
หมอฝาหมอ
ต้องพี่ไทยต้องจับ
โอ้กูโอ้กูจกอะไรมึงใครใครจับต่อเนี่ยนะ
ไม่มันเหลือสองอันต้องแลก
กูจับแล้ว
อ๋อ
เอาผมพี่
สองอันต้องแลกกันแล้ว
ก็ผมผมกับพี่
เออเออโว้ยโว้ย้โว้ยโว้ย
โอ ย ไอเอ็มมี่
ดูดิดูดิดูดิโอ้เยี่ยวู้วู้